แขนออกด้านข้างค่ะ วางหน้าผากก็ได้หรือจะวางค้างก็ได้แล้วแต่ไหวนะแล้วแต่ถนัดนะ พับขาขวาขึ้น พลิกตัว ส่งขาขวาไปด้านหลังค่ะพลิกลำตัวแล้วส่งแขนขวาไปด้านหลังค่ะ หายใจเข้า หายใจออกค่ะกลับมาตรงกลางค่ะ ยกแขนขาซ้ายวาดไปทางซ้าย วาดไปทางขวาส่งแขนซ้ายไป หามือขวาค่ะ หายใจเข้าหายใจออกกลับมาตรงกลาง พลิกไปทาง ขาขวาพลิกไปทางซ้ายค่ะ แล้วส่งแขนขวาขึ้น หามือซ้ายค่ะ ขออีกหนึ่งเซตค่ะ มือซ้าย ยกขาซ้าย รู้สึกยืดตึงที่ด้านหน้า ไหล่ ขวาค่ะ ไหล่ซ้ายค่ะ กลับมาตรงกลางค่ะก้มตัวลงค่ะ หายใจออก ข้างขวาค่ะ ยืดที่หน้าไหล่ขวาค่ะ หน้าสะโพกซ้ายได้ทำงานด้วย กลับมาตรงกลางค่ะ แล้วค่อยๆพลิกตัวนอนหงายค่ะ ช้าๆนะเดี๋ยวจะหน้ามืดนะ ใครไหวค่อยทำนะไม่ไหว พักได้เลย นอนชันเข่านะคะ ยกเท้าขึ้น จิกนิ้วเท้า ด้านหลังหายใจเข้าหายใจออกยกเข่ายกสะโพกขึ้น มือผลักพื้นส่งสะโพกขึ้นหาเพดาน สู่ท่า downward facing dog ยกส้นเท้างอเข่าไว้ก่อนสู่ท่า down dog ค่ะ ไม่ต้องรีบยืดสำหรับครั้งแรกนะ ค้างไว้ตรงนี้สักครู่5รอบลมหายใจกดหัวไหล่ห่างหูนะเก็บคางชิดอกตามองผ่านขาไปด้านหลังค่ะ หายใจออกมือผลักพื้นไปด้านหน้า แล้วกดส้นเท้าลงค่ะ กดหัวไหล่ห่างหูค่ะ หายใจเข้าหายใจออกเราหมุนต้นแขนออกนิดนึง กดหัวไหล่ห่างหูค่ะ ถ้าใครไหวดันส้นขาไว้ด้านหลังนะคะ ใครไม่ไหวก็งอเข่าเล็กน้อยได้นะคะ เอาเท่าที่ไหวนะเอา option ตัวเองไหว กดส้นเท้าติดพื้นให้ได้มากที่สุด ถ้าไม่ถึงไม่เป็นไรนะคะ เอาเท่าที่ได้ แต่กดหัวไหล่ห่างหู โด่งสะโพกขึ้นหาเพดาน วางเข่าลงค่ะ กลับมาสู่ท่า all four position ค่ะ เหยียดขาขวาไปด้านหลังค่ะ เดี๋ยวขอขยับนิดนึง วางส้นเท้าเข้ามาด้านในค่ะ หลังเท้าซ้ายจะวางราบลงหรือจะจิกเท้าซ้ายก็ได้นะคะ เอาเท่าที่ถนัด ถ้าจิกก็จะทรงตัวง่ายขึ้น แต่ถ้าราบก็จะได้ความยืดเพิ่มค่ะ มือซ้ายกดหัวไหล่ซ้ายค่ะ แล้วค่อยๆยกมือขวาขึ้น ชูแขนขวาขึ้นหาเพดานค่ะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกกดเท้าขวาลงที่พื้น หน้าอกยกขึ้นหาเพดานนะ ไม่คว่ำหน้าอกลงนะ หาสมดุลนะคะ ท่านี้ หัวไหล่ซ้ายได้ทำงาน ขาซ้ายได้ทำงานนะคะ กระชับแกนกลางลำตัวด้วย หายใจเข้าลึก หายใจออกกลับมาค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ หายใจเข้า หายใจออกวาดแขนซ้ายขึ้นหาเพดานค่ะ เหยียดแขนซ้าย ไปด้านหลังค่ะ ให้รับรู้ถึงการยืด ข้างซ้ายนะ ทั้งแขนทั้งขานะคะ ค่อยๆลดมือลงค่ะ คว่ำสะโพกกลับมาค่ะ ดึงเข่ากลับมาค่ะ หายใจเข้า เหยียดขาขวาไปด้านหลังค่ะ วางส้นเท้าเข้ามาด้านใน กด มือขวากระชับแกนกลางลำตัวค่ะ แล้วยกมือซ้ายขึ้น หายใจเข้า กดเท้าซ้ายช่วยด้วยนะคะ ส่งพลังจากเท้ากดขึ้นมา ส่งตัวไว้ พยายามเปิดลำตัวด้านข้าง เปิดอกซ้ายขึ้นนะคะ หายใจเข้าลึก หายใจออกผ่อนคลาย หายใจเข้า หายใจออกกลับมาตรงกลางค่ะ หายใจเข้าหายใจออกส่งแขนซ้ายข้ามหูซ้ายไปค่ะ ให้ลำตัวด้านซ้ายทั้งหมดได้ยืดนะคะ กำชับไหล่ขวาไว้ ค่อยๆคลายลดมือลงค่ะ ดึงเข่ากลับมา ตั้งมือเท้าด้านหลังหายใจเข้า ยกเข่ายกสะโพกขึ้น กดส้นเท้าลงที่พื้นกดหัวไหล่ห่างหู downward facing dog ค่ะ งอเข่ายกส้นเท้าไว้ก่อน คว่ำอุ้งเชิงกรานไปด้านหน้า เอาหน้าท้องไปใกล้หน้าขาค่ะ ชูสะโพกขึ้นหาเพดาน แล้วค่อยๆยืดขา แล้วค่อยๆกดส้นเท้าลง กดส้นเท้าไม่ติดพื้นไม่เป็นไรค่ะ ยกไว้ก่อนได้ งอเข่าเล็กน้อยได้ หลังส่วนล่างต้อง มี curve ตามธรรมชาตินะ หลังไม่งอนะ วางเข่าลงค่ะ เหยียดขาไปด้านหน้าค่ะ แขนขา สะบัดขาเล็กน้อย จากนั้นงอเข่าขวา ดึงส้นเท้าเข้าหาลำตัวให้ใกล้สะโพกให้ได้มากที่สุด แล้ววางเข่าเปิดออกไป ดึงส้นเท้าเข้ามาชิดสะโพกให้ได้มากที่สุด ขาซ้ายเฟล็ก บิดตัวไปทางซ้ายเล็กน้อยค่ะ ยกสะโพกซ้ายขึ้นแล้ววางลงไปใหม่ ให้ลำตัวเราชี้ไปที่เข่าซ้ายนะ หายใจเข้าค่ะ วางสะโพกลง หายใจเข้ายืดแขนค่ะ หายใจเข้า หายใจออกพับลำตัวไปหา หน้าขาซ้ายค่ะ ค่อยๆเดินมือไปค่ะ ตึงสุดแค่ไหน ค้างแค่นั้นนะคะ พับจากแกนกลางลำตัว หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆหย่อนข้อศอกลง ถ้าไหวเดินมือไปเพาะ เพิ่มนะคะ ใคร ทำได้วางศอกลงค่ะ ศอกต้องวางทั้งสองข้างนะ ไม่โกงหลังนะ ถ้าวางศอกต้องวางสองข้าง ไหล่สองข้างต้องขนานพื้นนะคะ ถ้าวางศอกข้างเดียวไหล่จะเบี้ยวนะ เอื้อมมือไปจับปลายเท้ากดนิ้วเท้าเข้าหาตัวได้ค่ะ จะได้ยืดเอ็นร้อยหวายได้นะคะ ส้นเท้าฝ่าเท้าได้ทำงานเนาะ รับรู้ความรู้สึกยืดตึงที่ด้านหลังขาซ้ายสะโพกซ้ายไปที่ต้นขาซ้ายหลังเข่าน่องซ้ายเอ็นร้อยหวายได้ทำงานนะคะ ถ้าไม่ไหวก็งอ เข่าเล็กน้อยได้ ท่านี้ช่วยลดอาการเป็นตะคริวแล้วก็รองช้ำได้นะคะ ฝึกเป็นประจำนะคะ หายใจเข้ายืดอกขึ้น หายใจออกเดินมือกลับมาค่ะ ตั้งเข่าขวาขึ้นค่ะ ดึงขาเข้าหาลำตัวค่ะ กอดเข่าชิดอกค่ะ ยืดหลังขึ้นค่ะ ถ้าใครยืดหลังไม่ได้สะโพกลอยให้เอาเบาะมาลองนะ เราไม่นั่งหลังงอนะ ยืดหลังขึ้น นั่งให้เต็มกระดูกรองนั่งนะคะ เอามือซ้ายวางไว้ด้านหลังสะโพกค่ะ ชูมือขวาขึ้นค่ะ หายใจออกพับตัวไปด้านหน้า เอื้อมมือไปจับ ปลายเท้าซ้ายค่ะ ถ้าจับปลายเท้าไม่ได้จับข้อเท้าจับหน้าขาได้ค่ะ หายใจเข้ายืดลำตัวขึ้น หายใจออกพับลำตัวลง พยายามยืดหลังไว้ ไม่งอหลังนะ ทุกลมหายใจเข้าออกพับตัวลงเพิ่มนะ หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆพับเพิ่ม รับรู้ความรู้สึกของร่างกาย รู้สึกที่ตรงไหน เจ็บตรงไหนปวดตรงไหนนะคะ ยอมรับและปล่อยวางนะคะ ไม่กดดันไม่ฝืนร่างกายนะ มือที่จับขาปล่อยแล้วหมุนต้นแขนเข้า นิ้วโป้งชี้ไปลงพื้น วาดไปโอบต้นขา ขวาไว้ค่ะ ชูมือซ้ายขึ้นค่ะ หายใจเข้า หายใจออกเปิดอกซ้ายไปด้านหลังค่ะ แล้ววาดแขนไปจับกันไว้ จับถึงไหมเอ่ย จับถึงประสานมือกันไว้นะคะ แล้วเราจะคว่ำไหล่ซ้ายลงนะ หายใจเข้ายืดหลัง หายใจออกพับตัวลงค่ะ ยืดกระดูกสันหลังไปด้านหน้านะ ไม่โค้งตัวในการพับนะ เอาเท่าที่ไหวนะคะ ถ้าใครไหวค่อยๆไต่มือขวาไปจับที่ข้อมือซ้ายค่ะ ถ้าจับไม่ถึงไม่ไหว เอาสแตรปช่วยนะ ติดเท้าด้วยนะระหว่างค้างท่านะ ใครไปได้ไหวพยายามเอาหน้าท้องไปติดหน้าขาค่ะใครไหวเอาหน้าผากติดหน้าแข้งค่ะ ใคร advance มากเอาคางไปติดหน้าแข้งได้เลยค่ะ กดเท้าแน่นๆนะคะให้มั่นคงนะคะ ก้นข้างขวาสะโพกขวา อาจจะยกขึ้นจากพื้นนิดหน่อยได้ไม่เป็นไรนะคะ หายใจเข้าลึก หายใจออกผ่อนคลาย หายใจเข้าค่อยๆยกตัวกลับขึ้นมา หายใจออกคลายมือออกค่ะ ขึ้นจากพื้นค่ะ เอาเข่า มาอยู่ด้านข้าง ตั้งหน้าแข้งขึ้นมือจับขอบเท้าด้านนอกค่ะ หรือจะเอา3นิ้วจับหัวแม่เท้าก็ได้นะคะถ้าใครจับไม่ถึงจับข้อเท้าได้ค่ะ ถ้าใครจับไม่ถึงจับหน้าแข้งได้เอา option ที่ตัวเองไหวนะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกกดค่ะออกแรงมือกดเท้าค่ะ กดหัวเข่าเข้าหาพื้นให้ได้มากที่สุดนะคะหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆท่านี้จะช่วยยืดหลังล่างนะคะ ยืดสะโพกและขาหนีบ กดเท่าที่ไหวนะ เข่าซ้ายเข้าหาพื้น กดข้างซ้ายลงหาพื้น กดซ้ายกดขวา สลับกันนะ หัวเข่าข้างไหนติดพื้นตัวจะเอ็นไปข้างนั้นแสดงว่าถูกต้องนะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกเหยียดขาขวา หายใจเข้ากลับมาตรงกลางค่ะ หายใจออกเหยียดขาซ้ายโอย หายใจออกเอาเท่าที่ตึงนะหายใจเข้าเหยียดขวา หายใจเข้าหายใจออกเหยียดซ้าย กระชับกล้ามเนื้อหน้าขานะคะหายใจเข้า หายใจออกเหยียด ขวาหายใจเข้าเหยียดซ้ายข้างซ้ายจะตึงๆหน่อยแล้วแต่คนนะข้างไหนตึงกว่ากันหายใจเข้าหายใจออกเหยียดทั้งสองข้างค่ะ ใครได้ค่อยๆดึงเข้ามาใกล้พื้นค่ะ เอา ส้นเท้าประกบกันค่ะ แล้ว กด ส้นเท้าเข้าหาลำตัวให้ได้มากที่สุดนะ วางไว้ 3 2 1 แล้วค่อยๆวาง ขาลงที่พื้นค่ะ เอามือกดหัวเข่า พยายามให้ติดพื้นให้ได้มากที่สุดค้างไว้ 3 2 1 และหกขาเข้ามาค่ะ ตะแคงตัวยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะโยคะซีรีส์ในวันนี้ หวังว่าทุกคนจะทำตามได้แล้วก็เป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ